สวัสดีครับ อยู่กับผมเชฟเมากาวนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะมาทำอาหารนั่นก็คือไข่เจียวนะครับผม ไปหาวัตถุดิบกันนะครับ เดี๋ยวเสียงอะไรวะ เออช่างมันเถอะครับ นี่หวัดดีแม่ไก่ ฉันขอไข่ของเจ้าได้ไหม ไม่ได้เหรอ สงสัยต้องใช้กำลังหน่อยละ นี่แน่ นี่แน่
ไข่จะแตก
นี่แน่ ส่งมาซะดีๆ
โอ้ โอ้
ไข่ มานี่ ตามฉันมา ไปหาผักกัน
โอ้
นี่หวัดดี ฉันขอใบของนายได้ไหม
<chuckles>
ไม่ได้เหรอ สงสัยต้องใช้กำลังอีกแล้วสินะ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เอ่ม ช่างมันเลยกัน แล้วขั้นตอนต่อไปเราต้องเอาไข่เจียวผสมกับผักและเอาไปทอดและใส่จานได้เลย เราต้องรีบทำนะครับ ลูกค้าหิวแล้ว ทำเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เอาไปให้ลูกค้ากันนะครับผม
ลูกคุณหนู อือ โก๊ะ ๆ ๆ
เป็นไงครับ อร่อยไหมครับ โอ้ไม่ มีเด็กพาพวกมาตีผมโอ้
อุ๊ย ว้า ว้า